ต่อมาก็ข้อ 8 นะคะโจทย์มีอยู่ว่าถ้า x บวก x ถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับ 0 แล้ว x เท่ากับ 0 เราก็จะต้องมองง่ายๆก่อนดีกว่า เราจะมองเป็นตรรกศาสตร์แล้วกันนะคะ ก็คือให้ตัวนี้เป็น p p แล้ว q อ่ะเราเขียนเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะ p แล้ว Q ตัว p แล้วก็ แล้วก็ q เราจะให้ตัวนี้เป็นตัว q นะคะ เราก็จะมองสลับกลับกันนะคะ ก็คือสมมูล เขียนให้สวยดีกว่าเดี๋ยว p แล้ว q สมมูลกับนิเสธ q แล้วนิเสธ p อุ้ยลืมนิเสธ p ถ้าเรามองอย่างนี้มันจะคิดง่ายกว่านะคะแล้วก็พิสูจน์เลยค่ะว่าให้ มันมีตัวแปรเพียงตัวเดียวคือตัว x นะคะเราก็เลยให้ x เป็นจำนวนเต็ม หลังจากนั้นเราก็จะสมมุติ x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 ทำไมเราถึงสมมุติ x ไม่เท่ากับ 0 นะคะ เพราะว่าเราให้ x เท่ากับ 0 เนี่ยเป็น q แต่เราจะทำแบบนี้ เป็นนิเสธ q x จึงไม่เท่ากับ 0 เราก็เขียนเลย ไม่เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับ หรือว่าลบ x เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับนั่นเองค่ะ เมื่อเรามองในมุมแบบนี้นะคะ มันจะคิดได้ 2 กรณี 2 แบบนะคะ แบบแรกนะคะ แบบที่ 1 กรณีที่ 1 ก็คือ x เป็นจำนวนนับของ x เป็นจำนวนนับไม่มีของ x เป็นจำนวนนับนะคะ ก็จะได้ x บวก x บวก x แล้วก็บวก x ตัวโอเค อ่ะจะสังเกตได้ว่ามันเนี่ยมีตัวร่วมเหมือนกันเลยก็คือ x แล้วก็จริงๆแล้วหน้า x เนี่ยมันก็จะมีเลข 1 อยู่เสมอทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นเราจะดึงใช้สมบัติการแจกแจงในการดึงตัว x ออกมานะคะ ก็จะได้ x ด้านในก็จะเหลือ1บวก1บวก1บวก1อ่ะจะได้เราก็จะบวกกันก็จะได้ x คูณ4 x คูณ4ก็จะได้ 4x แล้วก็ 4x นี่นะคะก็จะเป็นจำนวนสมาชิกของจำนวนนับนะคะ ก็จะได้ว่า 4x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 หรือไอตัวด้านบนเนี่ย x บวก x บวก x บวก x เนี่ยไม่เท่ากับ 0หลังจากนั้นกรณีที่ 2 กรณีที่ 2 ก็คือ ลบ x เป็นสมาชิกของ ลบ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ก็คือเราก็จะเปลี่ยนจาก x ธรรมดาเนี่ยเป็นลบ x นะคะ ก็จะได้ลบ x บวกกับลบ x บวกลบ x แล้วก็บวกลบ x 4 ตัวเนาะปึ๊บปึ๊บเราก็จะทำเหมือนกรณีที่ 1 ค่ะ ก็คือดึงตัวร่วมออกมา ก็จะได้เป็น x ดึงตัวร่วมคือลบ x นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเหลือเป็น 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 นี่ก็จะลบ x คูณอยู่กับ 4 ก็จะได้ลบ 4x ซึ่งลบ 4x นี่นะคะ ก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนจะไม่พอ อ่ะ แล้วก็สรุปกรณีที่ 2 ก่อนนะคะ ก็จะเหมือนกรณีแรกเลยค่ะ ก็จะได้นะ จะได้ว่าลบ 4x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 หรือว่าไอ้เจ้าลบ x บวกลบ x บวกลบ x แล้วก็บวกลบ x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 ปึ๊บ เราได้2กรณีนะคะ เราก็จะสรุปเนาะ สรุปได้ว่าตามโจทย์เลย ก็คือ x ไม่เท่ากับ 0 แล้ว x บวก x บวก x บวก x ก็ไม่เท่ากับ 0 เราก็เขียนตามโจทย์เลยนะคะ ตอนที่สรุป แต่ว่าเราจะใช้วิธีการแย้งการสลับที่ แล้วก็จะเขียนว่าโดยการใช้วิธีการแย้งสลับที่ จึงได้ว่าจึงได้ ก็คือได้เหมือนโจทย์เลยค่ะ คือ x บวก x บวก x บวก x เท่ากับ 0 และ x ก็จะเท่ากับ 0 นี่ ก็ทำตามที่โจทย์บอกแล้วค่ะ บ๊ายบาย.